สวัสดีปีใหม่ปีขานพุทธศักราช2565ข้าก็ขอให้อเจ้าทุกๆคนมีความสุขอึดปื้นังขอให้อเจ้าสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความตาสความจึ้งมีรอยยิ้มอารมณ์เจาะตลอดปีสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะแฟนๆพรมลิขิตทุกคนค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะคิดอะไรก็สมบังทุกอย่างะค่ะครับก็ปีใหม่นี้นะครับปีเสือแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเจอคนดีๆงานดีๆรักดีๆเลยนะครับยังไงก็ติดตามชมพวกเราจากพรมลิขิตด้วยนะครับผมค่ะก <ผม S 2> ็ะะยังไงรอนิดนึงนะคะคพวกเรากําลังเร่งถ่ายทำอย่างเต็มที่เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะมีความสุขมากๆครับโอเคเลย เราเท่าไรไม่ขาดพบชาติรักเราห่างกันไม่ได้เมื่อบ